ค่ะกลับมาแล้วค่ะ ช่วงที่ 3 ของเราค่ะกับ E-news by daradaily ค่ะ
ใช่จ้ะ
ช่วงนี้มีข่าวแซ่บๆแล้วก็ Inter News รออยู่แน่นอน แต่
ทำไมอะคะ
เรามาเข้ากิจกรรมของเรากันก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้วันสุดท้ายซะแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่วันสุดท้ายของรายการเรา อย่าตกใจไป
อ๋อไม่มีทางแน่นอนค่ะไม่มีทางแน่นอน
วันสุดท้ายของกิจกรรมร่วมสนุกชมภาพยนตร์เรื่อง Love จุลินทรีย์รักมันใหญ่มากกับนักแสดงนำค่ะ
จ้ะ
น้องก้าวจีรายุทธนะคะ แล้วก็นางเอกสาวสุดน่ารักน้องโมมันชนกค่ะ ที่เรียกว่าชมให้มันแบบใกล้ชิดแนบสนิทกันแบบเนื้อแนบเนื้อเลยจริงๆใกล้ไป
ชิดมาก อย่างนี้เลย นั่ง ดูในโรงหนังอย่างนี้เลย
อ่ะ ใกล้มากอ่ะไป ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะคะเวลา 2 ทุ่มที่เมเจอร์รัชโยธินใกล้มาก
จ้ะ แต่ของดีไม่มีในโลกนะคะ
ของฟรี
เราของดีของฟรีไม่มีนะโอ๊ยตายแล้ววันนี้ฉันเป็นอะไรกันหัวอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
<laughs> วันนี้เนี่ยเรามีคำถามง่ายๆมาให้คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
Head and Shoulder สูตร Dry Scalp Care นะคะให้ Moisturizer เข้มข้นเท่าไหร่ระหว่าง A 6 เท่า
ค่ะ
B 4 เท่าจ้ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่แล้วจ้ะแล้วก็ส่งมาที่นะคะ e-news@daradaily.com อย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรติดต่อกลับด้วยนะคะ50ท่านแรกเนี่ยจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ท่านละ2ใบนะคะและได้ไปร่วมชมภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะ
Love จุรินทรีย์รักมันใหญ่ใหญ่มากพร้อมกับใกล้ชิดกับนักแสดงนะคะ
น้องก้าวจิรายุและน้องโมมนชนกนั่นเองค่ะประกาศผู้โชคดีวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้นะคะที่ www.daradaily.com นั่นเองค่ะโอกาสแบบนี้มาสุดท้ายแล้วรีบส่งเข้ามาเราจะไม่ใบ้ให้นะ
จ้า จ้า
ว่าคำตอบคืออะไรระหว่าง A 6 เท่ากับ B 4 เท่านั่นเองก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะวันสุดท้ายแล้วนั่นเองนะ
นี่พี่ไม่ได้ใบ้นะ
อ่ะต่อไปเลยค่ะเราเข้าข่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาล่ะมาถึงข่าวกันเลยดีกว่าค่ะถือว่าเป็นละครแห่งปีเลยนะคะสำหรับเรื่องสี่หัวใจแห่งคุณเขานะคะนอกจากละครจะดังเป็นพลุแตกไปแล้วนะคะพระเอกนางเอกของแต่ละเรื่องเนี่ยเขาก็ดังเช่นกันซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีนางเอกสาวคิมเบอร์รี่นะคะโดยก่อนหน้านี้สาวคิมถูกเมาส์ค่ะว่าเป็นมือที่3ระหว่างหนุ่มบอยปกรณ์กับสาวเอ๋ยนะจ๊ะซึ่งตอนนี้ทั้งสองคนก็แยกทางกันไปแล้วจริงๆค่ะแต่ว่าไม่เกี่ยวอะไรกับน้องเลยนะแม้กระทั่งเจ้าตัวเนี่ยถูกปาปารัสซี่แอบถ่ายว่าไปช้อปปิ้งกับแบบ
ค่ะ ค่ะ อย่า เออ ค่ะ อย่าเพศที่สามทำอะไรอย่างงี้
ทอมอะไรอย่างเงี้ย อ๋อจนนางเอกเนี่ยโดนมาว่าอุ๊ยตายแล้วคุณน้องชอบมีรสนิยมชิงฉับทัวร์กันเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่สาวคิมเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่จริงค่ะเราเป็นแค่
หรือเปล่า ค่ะ
just friend แค่นั้นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่กระทั่งล่าสุดก็มีข่าวลุกลามไปอีกค่ะว่าเธอเนี่ยนะคะถึงขนาดพ่อแม่ของสาวเจ้าเนี่ยเขาไม่ให้คบกับทอม
เหรอ
ทำให้เกิดมีปากเสียงกันยกใหญ่แล้วจนต้องหอบผ้าหอบถอดหอบผ่อนนี่ไปอยู่กับบ้านทอมเลยนะ
จริงเหรอ
อ๋อใช่แล้วข่าวทั้งหมดมันเป็นยังไงเนี่ยเราต้องไปถามสาวคิมเลยค่ะ
จ้ะ
ล่าสุดมีทอมคนใหม่มาดูใจจริงไหมคะพี่คิม
ต้องคนใหม่อีกแล้ว เออ ไม่มีนะคะ ก็ถ้าสมมติเป็นเพื่อนกันก็มีแค่คนเดียว
อืม
แล้วก็แบบ เป็นเพื่อนห้าวๆ
อืมมีคนเห็นพาไปเดินแบบช้อปปิ้งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีนะคะช่วงนี้หนูไม่ได้ออกไปไหนเลยอะค่ะ
กับเขาคน
ก็ไปกับพี่ชายตลอดไปกับพี่สาว
พอเป็นข่าวแบบนี้เราต้องแบบว่าห่างๆกันไหมคะบอกว่ากลัวแบบคนจับตามองอะไรแบบเนี้ยค่ะหรือว่าความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
มันก็มีบ้างค่ะ ที่ตอนนี้ก็ต้องระวังตัวแบบเดินไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังอะค่ะ ก็คือจะทำตัวเหมือนแบบเมื่อก่อนก็ไม่ได้ เพราะว่าก็ต้องมาคิดไปอีกแบบนึงใช่ไหมคะ
เขามีจีบมีอะไรเราบ้างไหมคะ
เราว่าไหมคะ
เพื่อนคนนี้เหรอคะ
ค่ะ
ไม่นะคะ ก็คุยแบบแกกับฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้แบบ มีแนวโน้มว่าจีบเลย <laughs> คือตอนนี้คือเขาก็ทำงานของเขา ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ค่อนข้างที่สนิทนะคะก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพี่สาวด้วย
มีข่าวคนหนึงบอกว่ามีแฟนเป็นทอมแล้วแบบหลุดออกมาว่าทะเลาะกับพ่อต้องแบบแยกบ้านอะไรจริงไหมคะย้ายออกมาอยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูอยู่คอนโดกับคุณพ่ออยู่แล้วค่ะ
อืม
คุณพ่อเขาก็อยู่ของเขาแล้วก็ แยกกัน <laughs> ยังไงไม่เข้าใจ
เนี่ยบอกว่าทะเลาะกับคุณพ่อ
มีข่าวว่าย้ายออกจากบ้านแล้วก็มาอยู่กับสาวหล่อที่คอนโด
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะหนูอยู่กับคุณพ่อค่ะ แล้วก็อยู่กับพี่ชาย
อ่ะโอเค ชื่อก็ชื่อว่าเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะ
แต่นั่นแหละค่ะแต่ก็ไม่รู้นะเราก็ยังสงสัยอยู่ดีนะคะว่า เราก็ต้องมาติดตามกันว่าระหว่างทอมคนนั้นนี้นะคะจะเป็นเพื่อนจริงๆหรือว่ามีอะไรมากกว่านั้นคุณผู้ชมได้ติดตามเพราะว่าหน่วยสืบราชการรักของเราต้องไปสืบมาอย่างแน่นอนฉันน้องตอบคำถามนี้พิรุธมากอ่ะละค่ะช่วงนี้ค่ะเราเข้าสู่ช่วง Inter News
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
วันนี้เป็นข่าวของใครคะอ่ะ
วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อคุณน้อง
นี่มันอินเตอร์นิวหรือว่าชื่อเพลงไม่ใช่ละ
มันไม่ใช่ชื่อเพลงแล้วก็ไม่ใช่ศิลปินเพราะว่าเขาแยกวงกันไปแล้วแต่เป็นเรื่องของคนใกล้ชิดที่ทำเรื่องจนได้
ทำไม อ่ะ ค่ะ
เพราะหนึ่งในแดนเซอร์ของนักร้องแรปผิวสีลิลเวย์นนะคะถูกจับกุมหลังจากที่ขโมยแล็ปท็อปค่ะ
ค่ะ โอ้
ของตัวศิลปินหลังจากที่ตัดต่อแล้วเพิ่งไปถ่ายมิวสิกวิดีโอกันมา
ใช่แล้วค่ะเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่านะคะลิเวกำลังถ่ายทำมิวสิกวิดีโออยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ
ค่ะ
และกระเป๋าของเจ้าตัวก็หายไปจากล็อกเกอร์เฉยๆเลยและในกระเป๋าเนี่ยค่ะก็มีของมีค่ามากมายไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปนั่นเองนะคะแล้วก็มีกระเป๋าเงินยี่ห้อหลุยส์วิตตองและก็ตั๋วบาส
จ้ะ
NBA นั่นเองค่ะ
ใช่จ้ะหลังจากนั้นค่ะตำรวจเนี่ยก็ได้แกะรอยจาก GPS ค่ะจนในที่สุดก็จับตัวหัวขโมยได้นะคะซึ่งเขาคนนั้นก็คือนายมาโคเนเกรตนะคะวัย
ว้าว
20 ปีแดนเซอร์ของมิวสิกวิดีโอตัวดังกล่าวนั่นเองค่ะซึ่งทางการเนี่ยได้จับตัวโจรเนี่ยขังคุกแล้วเรียบร้อยแต่ทางหัวขโมยเนี่ยก็ได้ยื่นเงินประกันตัวไปที่เรียบร้อยเป็นจำนวนเงิน
อ้าว ค่ะ ค่ะ
20,000 เหรียญสหรัฐ
โอ้โห ก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวด้วย ก็ต้องฝากไปถึงคุณผู้ชม แล้วก็ดารานักแสดงด้วยเวลาไปไหนกันแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวหรือไปทำงาน ต้องระวังของมีค่าหรือกระเป๋าของเราให้ดีเพราะเรื่องแบบนี้อยู่ใกล้ชิดไม่เข้าใครออกใครอาจจะทำให้ของมีค่าหายไป
ใช่ อุ้ยแต่ว่า ตำรวจเขาเก่งเก่งเนาะแค่แล็ปท็อปอันเดียวอ่ะ
จริงๆ สุดยอดมาก
ก็จับได้แล้วอ่ะ
คือตำรวจเมืองนอกเขาอาจจะงานยุ่งน้อยหน่อยกว่าคนไทย
เออยุ่งน้อยไม่ค่อยอะไรมากนะ
วันนี้นะคะอินเตอร์เน็ตของเราก็หมดลงแล้วค่ะครึ่งชั่วโมงเต็มผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันอังคารพรุ่งนี้วันพุธนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ พรุ่งนี้วันพุธจ้า
หนังสือพิมพ์ดาราเดลี่ของเราจะวางแผงแล้วทุกแผงในสื่อและก็เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะ
ใช่แล้วจ้า
ค่ะแล้วก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ SMS ของเรานะคะคุณผู้ชม
เรื่อง SMS ใช่แล้ว
ส่งมานะคะขอเรื่องราวที่คุณอยากรู้จริงๆเกี่ยวกับบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศนะคะเดือนหน้านะคะ SMS ของคุณมีค่าจริงๆค่ะกับ 4221839 นะคะขอแบบว่าที่คุณอยากรู้อะไรก็ได้ในวงการบันเทิงไทยและเทศ
ใช่แล้ว คืออยากรู้ในวงการบันเทิงหรือว่าอยากรู้เรื่องพิธีกรบ้างก็ได้อะไรอย่างนี้นะก็ส่งกันเข้ามาเราก็จะตอบทันทีนะจ๊ะ
ก็ได้หมดนะจ๊ะ อ่ะ
เอาแหละวันนี้ก่อนจากกันเรามีคลิปใช่ไหมคุณน้อง
ค่ะ ใช่แล้ววันนี้เป็นคลิปเรียกว่าการแสดงมายากลแบบฮาๆนะคะเป็นการแสดงตลกของหนุ่มญี่ปุ่นอารมณ์ดีที่สร้างเสียงหัวเราะให้คุณผู้ชมแบบสุดๆเลยเรียกว่าคุณผู้ชมชมแล้วต้องขำแบบไม่หยุดจริงๆค่ะท้ายรายการต้องติดตามชมนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วจ้ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะวุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ Head and Shoulder ใหม่สูตร Dry and Scalp Care ค่ะ
โอ้โห dry scalp care เลยนะคะ
อย่า
แล้วก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ จาก Pink Lady นะคะ Platinum ชั้น 1 ซอย 7 และ Jessie Blueberry นะคะ Platinum ชั้น 4 ซอย 12 จ้า
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีวันนี้สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ